สวัสดีค่ะ พบกันอีกนะคะ ฟาร์มปูนาปอทิพย์ค่ะ อันนี้เรามาดูบ่อ ปูนาของฟาร์มปอทิพย์นะคะ ข้างในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสแลน เรียบร้อย ความกว้างของบ่อดินนะคะ บ่อกึ่งบ่อดินก็8 คูณ 12 เมตร วางที่หลบปูไว้แล้ว เตรียมพร้อม เดี๋ยวจะ เชิญน้องปูมาอยู่ในนี้ประมาณ100คู่ ความกว้างของบ่อเรา8 คูณ 12นี่สแลน สวยงามพอใช้ได้ มีต้นไม้อยู่ข้างในด้วย มีบ่อเล็กด้วย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าปล่อยปูแล้วจะรายงานให้ทราบนะคะ ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะคะ ฟาร์มปูนาปอทิพย์มือใหม่ค่ะ จะเลี้ยงให้ดีที่สุด นะคะ สวัสดีค่ะ